กินไข่สามฟองทุกวันจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆ ถ้ากินไข่อย่างน้อย สองถึงสาม ฟองติดต่อกันทุกวัน รู้ไหมครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก่อนไปฟังกันอย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามช่องเพื่อสุขภาพดีๆนี้ไว้เลยนะครับ ตามไปดู อย่างที่หนึ่งสมองจะดีขึ้น เพราะว่าในไข่จะมีสารที่ชื่อว่าโคลีน โคลีนจะทำให้ นิวโรนทรานสมิตเตอร์ในสมองของเรา จะดีขึ้นมากๆ ความจำจะดีขึ้นอีกด้วยนะครับ อันดับสองเพิ่มกล้ามเนื้อ เพื่อนๆ อยากสร้างมวลกล้ามเนื้อ อยากมีอายุยืน อยากระบบเผาผลาญดี ไข่หนึ่งฟองมีโปรตีน เจ็ด กรัม ถ้ากินวันละสามฟองได้ถึง ยี่สิบเอ็ด กรัมเลยนะครับ
Wow.
สาม บำรุงสายตา ใครที่เริ่มสายตาไม่ดีอายุมากขึ้น ตัวรูทีนและซีซันทีนในไข่ จะทำให้ตาของคุณดีมากขึ้น ลดการเสื่อมของจอประสาทตา คือดีแบบสุดๆเลยนะครับ ไม่ใช่มีในผักบุ้งอย่างเดียวนะครับ ข้อสุดท้ายข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อที่ห้า อารมณ์และสมอง วิตามิน บี สิบสอง โอเมก้า สาม ไขมันจำเป็นไขมันดีๆ มีมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆ ชอบกินไข่แบบไหน อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ